ยอดผักตั๊กแตน ต้องมองดีๆ มันปนอยู่กับหญ้า เอ๊ะ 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 เสียบขา ข้างบนคือเอาไม่ถึง น้ำ ไป จ้ะ เบิ่งผักตั๊กแตนงามๆ พุ้นน่ะ นี่ ยอดถืกฝนน่ะจ้ะ นี่ ตาย เออ น้ำ นี่ เห็นบ่ งามคักนี่ แบบนี้ กำลังแซ่บเลย นี่ เอาไปกินกับอันตำบักหุ่งจ้ะ สุดยอดเลย ฝรั่งฝั่งโขงมักเอาไปกินกับตำบักหุ่ง ป๊าด มา ป๊าด ต้องเบิ่งดีๆ มันขึ้นนำอันหญ้านี่ ป๊าด สุดยอด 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 ทั้งเก็บทั้งถ่ายมื้อนี้จ้ะ บ่มีผู้เก็บให้เลย เด็กน้อยบ่กล้ามาเก็บดอกจ้ะ น้อยย้าน วันนี้ไม่มีเพื่อน อย่าเล่นถุงมะม่วงขาดเด้อ มันบ่มีถุง
ขาดแล้วเนี่ย
ไหน นาน
มันขาดเอง เราเพิ่งเห็น
ปล่อยมันนิดหน่อยเองไม่เป็นไร แต่อย่าให้ขาดหมดก็พอ อุ้ย มีอีกไหม น้ำ น้ำ ลมพัดน้ำ จักสิพัดไปทางใดบัดนี้ นี่ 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 ใส่ละ เทิงพี่ เทิงพี่ ลมแฮงแฮง จะบ่รู้ว่าลมเข้าอันในโทรศัพท์บ่ ลมแฮงคักแฮงเนี่ย ใส่ละ อันเดียวกันกับหญ้าเอาโลดจ้ะ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็น เออ นี่ไง ดูไม่คักก็ไม่เห็น นี่ นี่ จะแบบนี้ นี่ งามๆ จ้ะ งามขนาด เห็นปะ ได้ไปยุงสิ นี่ใส่อีกละ หาซอยกันจ้ะ หาซอยกัน ไปเทื่อตาฝรั่งฝั่งโขงพอดี ผู้ใดตาดี ใครตาดีบอกแน่ ใส่ละ มีอีกบ่ โอ้ย โอ้ย มีอีกบ่ มีแต่ฮอยคนจ้ะ
Oui. Mais มองไม่เห็น มีแต่ตูด maman น่ะ ไม่ดี ไม่ดี มีแต่ตูด maman น่ะ
เออ ออกไปก็ได้ ถ้ามันบ่เห็น พูดถึงไปทางนั้นสิ เออ เออ น้ำ พูดไปยืนมุมนั้นจังเห็นว่า เออ ว่าหลังยืนจังซั่นล่ะ เออ ตกใจหมด โอ้ เออ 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 น้ำ มีแต่ฮอยคน ฮอยคนมาเก็บไปเบิดละ อ่ะ มีแต่ฮอย